สวัสดีครับทุกท่านนะครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมหนุ่มโคราชนะครับวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ คุณภูมิธรรมเวชยชัยหรือว่าบิ๊กอ้วนนะครับซึ่งคุมกระทรวงมหาดไทยอยู่ขณะนี้นะครับ เรื่องของเรื่องนะครับมันมีการพาดพิงของนักวิพากษ์วิจารณ์อย่างนายธนพร นายจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งพาดพิงไปถึงเรื่องที่ทหารถูกระเบิดขาขาด แล้วมีการกล่าวอ้างว่านะครับ เอ่ออยากให้นายภูมิธรรมอยากตัดขานายภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนะครับนายภูมิธรรมจะได้รู้สึกว่าทหารที่เขาได้รับทหารที่เขาได้รับบาดเจ็บจนขาขาดเนี่ยจะรู้สึกยังไง และตัวเองยินดีฮะหากมีการตัดขาของนายภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยยินดีที่จะเป็นหนี้เป็นสินนะครับเอาเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ อันนี้เป็นคำพูดของนายธนพรหรืออาจารย์จ๊ะหรือไอ้จ๊ะหรือไอ้เวนจ๊ะก็ว่ากันไปนะครับ การพูดแบบนี้นะครับเป็นการให้ร้ายป้ายสีรัฐบาลเป็นการให้ร้ายป้ายสี บอกว่ารัฐบาลเนี่ยทำให้ทหารขาขาดและไม่ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดทั้งสิ้น หมายความว่าปล่อยให้ทางนั้นลุกลานปล่อยให้ทางนั้นนะครับดำเนินการในการวางระเบิดนะครับผมต้องตั้งคำถามกับ จ๊ะนะครับกับธนพรว่า ตกลงแล้วผู้ที่อยู่หน้าสนามคือใคร คือทหารถูกไหมครับ เรื่องของศึกสงครามเป็นหน้าที่ของทหารรัฐบาลมีหน้าที่เจรจา ถ้าจ๊ะบอกว่าวันนี้เนี่ยให้เราเปิดการรบใช่ไหม เราต้องเปิดการรบให้มันมีการสูญเสียมากกว่านี้ใช่ไหม และการที่เราหยุดเนี่ยหยุดเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับจะ ถามว่าทำไมรัฐบาลถึงทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ หนึ่งข้อตกลงหยุดยิงตกลงซึ่งกันและกัน ทางฝั่งนั้นลุกลานมาแม่ทัพภาคที่สองก็บอกแล้วเตรียมตอบโต้เต็มที่แต่จะทำไปตามขั้นตอนขั้นตอนแรกคืออะไร ขั้นตอนแรกก็คือรายงานไปยัง ยู เอ็น เอส ซี อาร์ รายงานไปยังศาลโลก เพื่อประท้วงนะครับก็คือ ยู เอ็น นั่นแหละครับ ประท้วงไปยัง ยู เอ็น ว่านี่คือประเทศกัมพูชาละเมิดการวางระเบิดนะซึ่งเป็นระเบิดของกัมพูชาไม่ใช่ของไทย ชัดเจนครับอันนี้ก็คือรอการคุยพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำการประท้วงนะครับ เป็นขั้นเป็นตอนไปแต่หน้าที่ในการสั่งการรบในการจะรบหรือจะไปดำเนินการตรงไหนอย่างหนึ่งอย่างใดตามตะเข็บชายแดนเป็นอำนาจหน้าที่ของกองทัพนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับเดี๋ยวทุกท่านจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะรัฐบาลเป็นคนสั่งไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่นะครับกฎอัยการศึกเนี่ยนะครับกองทัพมีสิทธิ์ดำเนินการกำหนดแผนการทุกสิ่งทุกอย่างซึ่ง แม่ทัพภาคที่สองนะครับคุณบุญสินพาดกลางเนี่ยก็ออกมาชัดเจนนะครับว่านี่คือขั้นตอนของเราและเราจะทำการประท้วง แต่ถ้ามีเหตุการณ์ยิงปะทะหรืออย่างหนึ่งอย่างใดเราพร้อมเปิดศึกได้อันนั้นคือนะครับคนที่ทำงานอยู่หน้างาน เขาดำเนินการเขามียุทธวิธีมีวิธีของเขา จะมาโทษรัฐบาลมันโทษไม่ได้ครับสมมติว่ารัฐบาลสั่งให้ลุยให้บุกให้ล้างผลาญกันอย่างเต็มที่เนี่ย ความสูญเสียเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ความสูญเสียคือชีวิตทหาร คือชีวิตประชาชนที่จะต้องล้มตายเพิ่มขึ้นอีก มาตรการที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลพยายามจะให้มีการสูญเสียน้อยที่สุดแม้เราจะมีกำลังมากกว่าเขาก็แล้วแต่ ถ้าเราบุกเขาโดยพละการสิ่งที่เราจะสูญเสียเลยก็คือความชอบธรรมของเรา และเรามีสิทธิ์ที่จะถูกบอยคอตหลายเรื่องหลายอย่างนะครับถ้าเรากระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดไปเหมือนที่กัมพูชาโดนเนี่ยกัมพูชาก็โดนการบอยคอตอย่างหนักนะครับ แต่ละประเทศเขาก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือใดๆทั้งสิ้นความช่วยเหลือต่างๆประเทศกัมพูชาจะไม่ได้รับทั้งสิ้นจากนานาชาตินะ แต่ถามว่าทำไมทำไมถึงต้องอดทนอดกลั้นขนาดนี้เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่อยากให้สูญเสียมากกว่านี้ คุณอย่าลืมว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่สนนะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกุ้ยอะครับที่มันไม่สนใจอะไรครับในชีวิตนี้ กูจะทำอะไรกูก็ทำได้กูไม่แคร์ใครไม่สนใจใคร แต่ไอเราสินะครับเราต้องเราเราเองเนี่ยยังต้องมีเศรษฐกิจของเรา คุณลองนึกสภาพดูนะ คุณลองนึกสภาพอีกคนคนหนึ่งเนี่ยกอบโกยผลประโยชน์เข้าตัวเอง ก็คือผู้นำของเขา ต้องการผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นที่ออกมาเนี่ยนะครับฟาดงวงฟาดงาเนี่ยเพราะผลประโยชน์ของตัวเองแม้กระทั่งศพทหารเขายังไม่เอากลับไปเลย ศพทหารเขาก็ยังทิ้งเกลื่อนกลาดเลยครับไม่สนใจใยดีทั้งสิ้น นั่นคือเขาไม่ได้สนเรื่องทหารเขาจะเสียชีวิตเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เขาไม่แคร์อยู่แล้วครับ เขาแคร์ว่าเขาได้ผลประโยชน์ถูกไหมครับอันนี้มองกันแบบง่ายๆเลยเรื่องดินแดนมันเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง แต่เรื่องสำคัญที่สุดคือเขาขาดผลประโยชน์เรื่องคาสิโนเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งได้กับเขาโดยตรง ถามว่าพื้นที่ในประเทศกัมพูชาเนี่ย <coughs> เขาได้ไหมเขาไม่ได้หรอกครับ ยังไงเขาก็เป็นแค่คนคนหนึ่งในประเทศกัมพูชาแต่ผลประโยชน์จากบ่อนคาสิโนจาก entertain เอ่อจากบ่อนคาสิโน จากคอลเซ็นเตอร์นั่นคือผลประโยชน์มหาศาลที่เขาได้ส่วนตัว ประชาชนก็จะพลอยฟ้าพลอยฝนเราเองก็เข้าใจประชาชนชาวกัมพูชาว่าเป็นเหยื่อของผู้นำถูกไหมครับ นั่นคือความเข้าใจของเราถ้าเราฟังอย่างมีสติและเข้าใจในสติ คือทางฝั่งนั้นผู้นำทางฝั่งนั้นเอาประชาชนมาเป็นเหยื่อ เพื่อตัวเองอย่างเดียวเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองไม่ใช่ผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับซึ่งเราก็ตระหนักดีครับเรื่องนี้ว่าผลประโยชน์เนี่ยนะครับมันได้กับแค่ผู้นำแต่ประชาชนไม่ได้ และประชาชนสูญเสียอย่างทหารที่เสียชีวิตนับพันศพเนี่ยนะครับของฝั่งนั้นเนี่ย เขาก็ทิ้งทิ้งศพทหารอย่างเกลื่อนกลาดจนเราต้องทำหนังสือประท้วงไปยัง ยู เอ็น ว่านะครับทางฝั่งนั้นทิ้งศพทหารแบบไม่ให้เกียรติ เห็นไหมครับนี่คือเราทำขนาดนี้นะ แม้กระทั่งข้าวน้ำพวกเขาอดข้าวอดน้ำเรายังต้องเอาข้าวเอาน้ำไปให้เลย เห็นไหมครับความมีน้ำใจของประเทศไทยและทั่วโลกสรรเสริญทั่วโลกนะครับยอมรับว่าไทยเป็นประเทศที่นิ่งมากเรื่องการเจรจา ไม่ใช่แค่รัฐบาลบอกว่ารัฐบาลจะลุยลุยอย่างเดียวนะครับคุณต้องคำนึงถึงผลสิครับว่าถ้าหากเกิดการสู้รบกันเนี่ย ใครจะกล้ามาลงทุนส่งผลกระทบทันทีครับ ต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยถูกไหมครับและหลังจากหมดฤดูฝนเนี่ยเข้าช่วงแรกก็คือช่วงไฮซีซั่นของประเทศไทยเนี่ยการท่องเที่ยวของไทยจะบูมมาก แล้วถ้ายังมีศึกสงครามอยู่เราจะเรียกคนมาลงทุนเราจะเรียกคนมาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้ยังไง เราต้องสงบศึกให้เร็วที่สุดเพื่อผลประโยชน์ทางด้าน เงินเม็ดเงินจะไหลเข้ามาประเทศเพราะเราไม่ใช่แค่มีปัญหาชายแดน เราต้องหาเงินหล่อเลี้ยงประชาชนทั้งประเทศนะครับ อันนี้จ๊ะก็ต้องเข้าใจ จตุพรพรหมพันธ์ก็ควรจะเข้าใจด้วยเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญในการหล่อเลี้ยงประเทศถ้าเงินเราไม่มี จะมี จะมีเงินไหนมาซื้ออาวุธ <coughs> จะมีเงินไหนมาทำงบประมาณต่างๆได้ครับผมถามหน่อย ประเทศจะเดินยังไงแล้วถ้าเกิดว่าประเทศสะดุดขึ้นมาเกิดสงครามต่อเนื่องหลายปีหรือเป็นปีเราต้องจ่ายเงิน support กับการศึกสงครามเนี่ยอย่างต่อเนื่อง คุณคิดว่าหนึ่งไม่มีนักลงทุนสองไม่มีนักท่องเที่ยว รายได้ประเทศจะมาจากไหนครับ แล้วถ้าเกิดมันติดลบล่ะ ตอนนี้เราติดลบสิบล้านล้านแล้วเรามาติดมากกว่านั้นน่ะคุณลองอธิบายมาซิว่าคุณจะหาเงินจากไหนเข้ามาได้ ถูกไหมครับอันนี้มองแบบเหตุและผลนะ ไม่ได้มองแบบอคติไม่ได้มองแบบไม่สนกูไม่สนกูจะเอาตามใจกูกูจะให้รัฐบาลลาออกไล่ออกไล่รัฐบาลออก ถึงคุณไล่รัฐบาลออกตอนนี้ เอาสมมุติว่าคุณไล่รัฐบาลออกตอนนี้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับสามเดือนเป็นสูญญากาศมีใครไปบัญชาการรบไหม ธนพรนี่พูดถึงขั้นว่าเอาใครก็ได้ อนุทิน หรือใครคนใดคนหนึ่งได้หมดครับยกเว้นพรรคเพื่อไทย รับไม่ได้ที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ไม่สน อนุทินจะเอาอนุทินมาก็ได้อ้าวเรามาสมมุติว่าพูดถึงอนุทินและพูดถึงจ๊ะ ทำไมจ๊ะต้องเอ่ยเรื่องอนุทินขึ้นมา ผมมองว่าผมไม่รู้นะว่าจะรับเงินจากอนุทินหรือรับเงินจากพรรคภูมิใจไทยมาทำลายรัฐบาลนี้หรือเปล่าเพราะว่า ถ้าหากทำลายรัฐบาลนี้ได้ <coughs> หมายความว่าทั้งจตุพรพรหมพันธ์ ทั้งจ๊ะทั้งคู่เลย ผมมองและผมตีความแบบนี้นะ ผมตีความว่าจ๊ะอาจจะได้รับส่วนแบ่งหรือรายได้มาจาก พรรคภูมิใจไทย ถามว่าทำไมถึงต้องพูดแบบนี้ครับ เพราะมันไม่มีเหตุผลไหนที่จะมาไล่รัฐบาลนะไม่มีเหตุผลไหนที่จะมาถึงขั้นให้รัฐบาลออก ออกไปเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดสุญญากาศสุญญากาศแล้วใครได้ประโยชน์เรามาคิดดู คนที่ได้ประโยชน์คือพรรคภูมิใจไทยเขากระโดงได้ประโยชน์หัวสวได้ประโยชน์ถูกไหมครับแน่ชัดครับว่าทำไมปฏิกิริยาของจ๊ะที่ออกมาเนี่ยในช่วงหลังเนี่ย ถึงบี้รัฐบาลอย่างเดียวและไม่พูดถึงเรื่องเขากระโดงไม่พูดถึงเรื่องหัวสว มุ่งเน้นอย่างเดียวคือทำลายรัฐบาลไปรายการไหนพูดเรื่องนี้อย่างเดียวเลย เราผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าจะได้รับเงินได้รับเงินค่าจ้างมาทำลายรัฐบาลหรือเปล่า ซึ่งเหตุผลที่ผมบอกเนี่ยนะซึ่งผมสามารถอนุมานได้เลยครับว่าในเมื่อคุณไม่โจมตีทั้งๆทที่คนเหล่านั้นกำลังจะทำลายทำลายชาติทำลายแผ่นดินอย่างชัดเจนการโกงชาติโกงแผ่นดินของพรรคภูมิใจไทยเห็นอย่างชัดเจนแทนที่ ถ้าหากคุณหวังดีต่อประเทศคุณควรที่จะพูดเรื่องนี้ด้วยซ้ำไปแต่ทำไมคุณไม่พูด ทั้งสองคน ทั้งจตุพรพรหมพันธ์ทั้งธนพรทั้งสองคนไม่พูดเรื่องเขากระโดง ไม่พูดเรื่องสว แต่มุ่งเน้นอย่างเดียวคือล้มรัฐบาลอย่างเดียวให้รัฐบาลลาออก อันนี้ผมยังไม่พูดถึงว่าพวกคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะมาไล่รัฐบาลด้วยนะ ปัญญาอย่างพวกคุณจะมีสิทธิ์อะไรมาไล่รัฐบาลแต่การที่คุณใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาลแบบนี้ มันทำให้เกิดความเสียหายทำให้ประชาชนเกิดความสับสน ประชาชนก็จะต้องคำถามด้วยเอ๊ะรัฐบาล ทำแบบนี้มันผิดเหรอ แพทองธารทำอย่างนี้ผิดเหรอในการไปเจรจา มันก็ไม่เห็นจะมีความผิดอะไรเลยครับเพราะเราไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยมีแต่เราได้เปรียบ แน่นอนครับการสูญเสียทางการค้าตามตะเข็บชายแดนเราเสียแน่นะครับซึ่งเป็นที่แน่ชัดว่าเราเสียประมาณ ต่อปีหนึ่งประมาณ สี่หมื่นห้าหมื่น ล้านที่เราได้ ดุลการค้าจากประเทศกัมพูชา แต่ประเทศกัมพูชาเปิดก่อนนะเราไม่ได้เปิดก่อนถูกไหมครับการสั่งปิดชายแดนการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์การขอประสานงานในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางผู้นำฝั่งนั้น ไม่อะไรเลย ไม่ให้ความร่วมมือใดๆทั้งสิ้น ผิดกับประเทศที่อยู่ใกล้เคียงประเทศไทยอีก สองสาม ประเทศเขาให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่มันก็เห็นชัดว่าเขามีผลประโยชน์ในส่วนตรงนี้ของเขาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันกลับได้ผล การที่เราระงับยับยั้งไม่ให้คนผ่านแดนโดยเฉพาะคนที่ไปเล่นการพนันที่ฝั่งปอยเปตหรือฝั่งกัมพูชาทั้งหมดตามบ่อนคาสิโนต่างๆเนี่ยตามจุดต่างๆเนี่ย มันกลับเป็นผลดีต่อประเทศไทยทำให้เงินหมุนเวียนอยู่ในประเทศไทย และคนไทยไม่ต้องถูกหลอก นั่นหมายความว่ารัฐบาลมีผลงานทำผลงานนะครับให้เห็นและมีหนำซ้ำเรายังได้พื้นที่กลับมาคืนถึง สิบเอ็ด จุด เรื่องนี้มันควรจะเป็นความดีความชอบไม่ใช่การไล่ออกแต่คนที่เจตนาจะไล่ออกมีทางเดียวครับคือรับเงิน รับเงินทางฝั่งเขมรมาเพื่อที่จะมาบ่อนทำลายรัฐบาลตัวเอง เพราะมันมองไม่เห็นเหตุผลว่าคุณจะล้มรัฐบาลทำไม คุณจะล้มรัฐบาลตอนนี้มันก็เกิดสุญญากาศ ไอ้การเกิดสุญญากาศไม่มีผู้นำเนี่ยนะครับสามเดือนถึงหกเดือนที่ไม่มีรัฐบาลเนี่ยประเทศจะเดินยังไงครับประเทศฉุดถูกฉุดรั้งนะ ประเทศจะถูกฉุดรั้งไว้เลยนะครับไม่ให้ไปไหนเลยนะครับและเกิดสุญญากาศเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับรัฐบาลรักษาการไม่สามารถทำอะไรได้อยู่แล้ว การฉ้อโกงผลประโยชน์ต่างๆเยอะแยะมากมายมันจะกลับเข้ามาอีก อันนี้คือความเสียหายถ้ารัฐบาลไม่มีเสถียรภาพและเป็นเพียงแค่รัฐบาลรักษาการสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือบรรดาข้าราชการก็จะสวาปามกลับมาเหมือนเดิม เขากระโดงก็จะไม่มีคนกล้าดำเนินการก็ปล่อยให้เป็นสุญญากาศเช่นเดิมซึ่งเขากระโดงนะครับเป็นการฉ้อโกงของตระกูลชิดชอบ รวมทั้งหัวสวเองถ้าหากเกิดสุญญากาศเนี่ยก็จะทำให้บรรดาสวทั้งหลายสามารถดำเนินการในการแต่งตั้ง องค์กรอิสระแล้วองค์กรอิสระก็มาจัดการกับ ดี เอส ไอ อีกทีหนึ่งก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกคุณขับไล่มันจึงเข้าประเด็น ว่านี่คือการร่วมกันกับต่างชาติร่วมกันกับคนในชาติบางกลุ่มที่เสียผลประโยชน์จากรัฐบาลนี้ยกตัวอย่างเช่นตระกูลชิดชอบแน่นอนครับพรรคภูมิใจไทยแน่นอน ซึ่งต้องการให้ล้มรัฐบาล เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเพราะตัวเองโดนคดีไงครับ ทั้งเขากระโดงทั้งหัวสวและอนุทินเองก็โดนที่อำเภอปากช่อง พื้นที่ขนงพระที่ไปทำรันเวย์ลานบินทับพื้นที่ถนนของชาวบ้าน รวมทั้งที่นะครับที่เขาใหญ่ ซึ่งเป็นวนอุทยาน และคุณไปทำนะครับไปทำสนามกอล์ฟบนนั้นสนามกอล์ฟซึ่งเป็นของพวกคุณเองเนี่ยนะครับไปตั้งอยู่บนนั้นลุกที่พื้นที่ป่าสงวน <coughs> ถ้าหากไม่มีรัฐบาล สิ่งที่ จะเกิดขึ้นคือ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจะไม่ถูกตรวจสอบโดยรัฐบาลสุญญากาศ หมายความว่ารัฐบาลรักษาการไม่สามารถจะสั่งการและปฏิบัติการใดๆทั้งสิ้นได้ นั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นทันทีและผลประโยชน์ขึ้นกับใครครับ สามคนสามกลุ่มมีเจตนาเดียวกัน กลุ่มแรกอยู่ต่างประเทศ หรือประเทศกัมพูชา จะได้ผลประโยชน์อย่างมากหากรัฐบาลนี้เกิดสูญญากาศขึ้นการลบหรือทำหนึ่งหนึ่งอย่างใดเนี่ยจะทำจะขยับไม่ได้เลย สองทำให้นะครับทำให้การทุจริตหรือการเอาคนข้ามแดนกลับมาเช่นเดิมครับ หมายความว่าคนอยากไปเล่นก็ไปเล่นได้เพราะมันไม่มีคำสั่งไม่มีใดๆทั้งสิ้นแอบลักลอบเข้าไปเล่นกันได้แบบสบายๆละ หนึ่งมาตรการในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะหมดไปเพราะไม่มีรัฐบาลในการสั่งการเรื่องนโยบายต่อไปถูกไหมครับอันนี้ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งนู้นได้ประโยชน์แน่นอน ได้ประโยชน์แน่นอนครับเพราะเขาต้องการยึดพื้นที่กลับคืน ถ้าหากเกิดศึกสงครามขึ้นการอนุมัติไม่ว่าจะทำอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดเรื่องงบประมาณ ไม่มีใครสามารถเซ็นงบประมาณได้จะทำยังไง เกิด ดำเนินการไปแล้วต้องใช้จ่าย <coughs> แล้วต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ยในการรบอย่างต่อเนื่องถ้ารัฐบาลเกิดสุญญากาศใครจะเป็นคนดำเนินการเรื่องนี้ เห็นไหมครับ และมันสามารถมีการทุจริตกันได้อย่างแน่นอนครับในกรณีแบบนี้นะเอาแหละเรามีสภากลาโหมก็จริง แต่รัฐบาลในการตัดสินใจแทนของประชาชนเนี่ยไม่มีนะครับอย่าลืมนะเท่ากับกองทัพก็ควบคุมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าทางใครครับผมถามหน่อย ลำดับต่อมาคนในประเทศอย่างพรรคภูมิใจไทยตระกูลชิดชอบซึ่งกำลังถูกคุณภูมิธรรมบี้อยู่ขณะนี้ ดำเนินการอยู่ขณะนี้ นะครับใกล้จะลุล่วงใกล้จะยึดพื้นที่เขากระโดงออกมาได้แล้วครับตามหลักการแค่รอ อธิบดีกรมที่ดินนะครับมายกเลิกนะครับขีดค่านะครับโฉนดทั้งหลายแค่นี้ทุกอย่างก็จะจบ แต่ทำไมธนพร แทนที่จะไปมุ่งเน้นเรื่องเขากระโดง แทนที่จะไปมุ่งเน้นเรื่องของสวเนี่ยซึ่งเป็นการทำลายชาติแน่นอนครับเป็นการทำลายรากฐานของประชาชนแน่นอนแต่ทำไมธนพรถึงไม่ทำอ่ะท่านเคยตั้งคำถามแบบนี้ไหม นี่ผมกล่าวหาเลยว่าธนพรรับงานมาแน่นอนครับเพราะอะไรครับถ้าคุณห่วงชาติห่วงแผ่นดินคุณจะต้องจัดการคุณจะต้องลงไปลุยเรื่องสวถูกไหมครับลงไปลุยเรื่องเขากระโดงอย่างชัดเจน เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องของการ นะครับโกงที่โกงแผ่นดินของชาติเอาไปเป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นคดีที่มีความชัดเจนอย่างมากนะครับไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะหลีกหนีเรื่องนี้ได้เลยครับและชัดเจนด้วยทำไมคนอย่างธนพรถึงไม่ทำเรื่องนี้ ทั้งทั้งที่ทำได้ จู่ๆก็แป๊กจู่ๆก็สร้างสุญญากาศขึ้นมาเฉยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไม่แตะเลย ทำไมถึงไม่แตะภูมิใจไทย ท่านเคยคิดไหม นั่นคือสัญญาณให้เห็นว่าผมไม่มั่นใจแล้วว่าตอนนี้ธนพรเนี่ย ขับเคลื่อนในการขับไล่รัฐบาลเนี่ยขับเคลื่อนนะครับจากการที่มีคนจ้างหรือเปล่า ซึ่งมันผมตั้งคำถามคุณได้ครับ เพราะอาการมันแปลกไงเพราะผลเสียหายต่อประเทศถ้าหากไม่มีรัฐบาลนี้มันมากกว่าไง และมันเป็นไปได้สูงครับเพราะผลประโยชน์ที่ได้คือใครครับก็คือเนวินได้พรรคภูมิใจไทยได้ฝั่งกัมพูชาได้นะครับและบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์บรรดาพ่อค้ายาเสพติดบรรดาข้าราชการทุจริตก็จะได้ประโยชน์หากไม่มีรัฐบาลเพื่อไทยไง ก็มันชัดเจนแล้วนี่ไงครับ สองคนที่ผมชัดเจนเลยคือที่เห็นว่าเป็นคนขายชาติขายแผ่นดินเป็นคนทำลายชาติทำลายแผ่นดินสนับสนุนโจรโกงชาติโกงแผ่นดินก็คือ ธนพรกับจตุพรพรหมพันธ์ มันชัดนี่ครับท่านลองมาประมวลดูซิอย่างที่ผมพูดใครได้ประโยชน์ครับ ถ้ารัฐบาลนี้ลาออกทันทีแน่นอนครับพรรคภูมิใจไทยได้ประโยชน์แน่นอน ฝั่งกัมพูชาก็ได้ประโยชน์แน่นอนครับ บรรดาพ่อค้ายาเสพติดการพนันหรือคาสิโนหรือจีนเทาได้ประโยชน์แน่นอนครับเพราะว่ารัฐบาลนี้ปราบปรามถ้าไม่มีก็ไม่มีอุปสรรคแล้ว กว่าจะมีรัฐบาลได้ก็หกเดือน ใครได้ประโยชน์ในช่วงนี้ครับ สูญญากาศเกิดขึ้นคนที่ได้ประโยชน์เต็มๆคือ พรรคภูมิใจไทย และถ้ามากไปกว่านั้นอีกพรรคหนึ่งอีกที่ได้ก็คือพรรคส้มครับ ผมเห็นนายดิษออกมานะครับบอกว่าเอ๊ะ ที่รัฐบาลไม่ไปแตะต้องเรื่องเขากระโดงไม่ไปแตะต้องเรื่องของหัวสวเลยเพราะอะไรเพราะว่ารัฐบาลนี้ รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยมีข้อมูลดีอยู่แล้วก็เลยไม่มายุ่งจริงๆไม่ใช่เรื่องนี้ครับไม่ใช่เรื่องไม่มายุ่งครับ เราต้องช่วยกันขย่มด้วยซ้ำไปเพราะมันเป็นการทุจริตถูกไหมครับเราต้องช่วยกันขย่มช่วยกันคนละไม้คนละมือเพราะสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่เป็นของรัฐบาล เป็นของทุกคน เพราะฉะนั้นพรรคนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลคุณสามารถร่วมทำงานกดดันทางสังคมเพื่อให้เกิดปฏิกิริยานะครับในการต่อต้านกลุ่มชิดชอบให้เห็นเป็นรูปธรรมและจัดการกับคนทุจริต นะครับในชาติอย่าง พรรคภูมิใจไทยได้อย่างชัดเจนถ้าช่วยกันคนละไม้คนละมือ แต่นี่จงใจที่จะหลีกเลี่ยงโดยอ้างว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับมีข้อมูลดีกว่า ดี เอส ไอ มีข้อมูลดีกว่าเราไม่ได้ต้องการให้คุณ ไปเอาข้อมูลไปทำอะไรครับทางโซเชียลทางมวลชนคุณต้องช่วยกันกดดันต่างหาก คุณก็มีมวลชนถูกไหมครับมวลชนของคุณก็คือคนรุ่นใหม่คนที่เลือกพรรค ส้มทั้งหลายเนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดจนคุณได้เสียงเป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำไปทำไมคุณไม่เอาคนเหล่านี้มาขย่มภูมิใจไทย เปิดหูเปิดตาให้เขารู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงอะไรยังไงล่ะถูกไหมครับเรื่องนี้พรรคประชาชนสมควรทำแต่ทำไมจึงไม่ทำ นี่คือคำถามที่ผมถามไปที่ถามอย่างนี้ไม่ใช่เพราะอะไรครับคุณจะมาบอกว่ารัฐบาลมีหน้าที่อยู่แล้วไม่เกี่ยวครับมันช่วยกันทั้งประเทศอย่างผมยังช่วยสนธิลิ้มทองกุลก็ยังออกมาซึ่งเขาไม่ใช่รัฐบาลผมเองก็สนับสนุนรัฐบาลก็จริงผมก็พูดในความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นนี่คือการทุจริตเป็นผลประโยชน์ของคนทั้งประเทศไม่ใช่เป็นผลประโยชน์เฉพาะรัฐบาล หรือพรรคเพื่อไทยแต่คนไทยทั้งประเทศเพราะเนวินเพราะตระกูลที่ชอบโกงของหลวงไว้เป็นของตัวเอง และกระทำการยึดอำนาจรัฐโดยนะครับ set up สวขึ้นมาเพื่อที่จะให้สวไปแต่งตั้งองค์กรอิสระขึ้นมาเป็นคนของตัวเอง นี่มันก็ชัดกับนี่มันคือความชัดเจนมากที่สุดแล้วที่หาอะไรชัดเจนขนาดนี้ไม่ได้ว่านี่คือการยึดครองประเทศของตระกูลชิดชอบ โดยที่ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมใดๆทั้งสิ้นหน้าด้าน กูจะเอาให้ได้กูไม่สน สิ่งที่ทำ ที่ตัวเองคิดคือสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น แต่คนที่สนับสนุนแนวคิดนะครับในการล้มรัฐบาลเนี่ย ก็คือนายจตุพรพรหมพันธ์ นายธนพร สองคนนี้ทำหน้าที่ในการขย่มรัฐบาลและให้ร้ายป้ายสีรัฐบาลจนในที่สุดพี่อ้วนภูมิธรรมนะครับทนไม่ไหวจึงต้องออกมาประกาศว่าถ้าหากต้องใส่ร้ายป้ายสีกันขนาดนั้นถ้ามากล่าวหาว่ารัฐบาลขายชาติก็ต้องดำเนินคดีกันทั้งทางแพ่งและทางอาญา สรุปสุดท้ายนะครับยังไงพี่อ้วนภูมิธรรมจัดการแน่นอนครับณตอนนี้นะครับให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการนะครับถอดคลิปถอดอะไรเสร็จปุ๊บจะแจ้งทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาคือคดีเสียค่าปรับด้วย นะครับเสีย ค่าทำขวัญอะไรต่างๆด้วยนะครับและก็นะครับเป็นคดีอาญาคือการใส่ร้ายป้ายสีคดีความมั่นคงด้วย ก็มาซัดกันไม่เป็นไรครับพวกคุณพูดไปเลยอย่างที่พวกคุณอยากจินตนาการอยากจะพูดนะครับพูดใส่ร้ายป้ายสีหลับหูหลับตาพูดก็เตรียมรับชะตากรรมนั้นแล้วกันนะครับทั้งสองคน ทั้ง ธนพรทั้งจตุพรพรหมพันธ์นะครับนักวิพากษ์วิจารณ์ นะครับปากสุนัขก็ต้องได้รับผลแบบนี้แหละครับ